รีวิว Lenovo LOQ 15 แล็ปท็อปเกมมิ่งซีรีส์ใหม่ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว เร็วแรงด้วย CPU Intel Core Gen 13 เล่นเกมลื่นไหล ระบายความร้อนดีเยี่ยม ราคาเริ่มต้นแค่ 30,000 นิด ๆ เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเกมมิ่งแล็ปท็อปซีรีส์ใหม่จาก Lenovo นะครับ นี่คือ Lenovo LOQ ครับ สะกดว่า LOQ ออกเสียงว่า Lock เลย นี่คือเกมมิ่งแล็ปท็อปซีรีส์ใหม่จาก Lenovo นะครับ ซึ่ง Lenovo ได้ประกาศจะใช้ซีรีส์นี้ตั้งแต่ตอนต้นปีที่ผ่านมานะครับ ในเดือนมีนาคม แล้วตอนนี้ซีรีส์นี้ก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว เท่ากับว่าจากนี้ไปนะครับ ในความเป็นเกมมิ่งแล็ปท็อปของ Lenovo นะครับเขาจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกก็คือที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ Lenovo Legion ตัวนั้นจะเป็นเกมมิ่งแล็ปท็อประดับกลางไปจนถึงระดับบน ถ้าเป็นเกมมิ่งแล็ปท็อประดับเริ่มต้น ก็จะกลายเป็น Lenovo LOQ ตัวนี้นี่ ข้อดีก็คือเขาจัดสเปคมาแบบพอดีพอดี มีการ์ดจอแยกมีแรมเยอะๆ CPU รุ่นแรงๆหน่อย เสร็จแล้วออกมาเป็นเกมมิ่งแล็ปท็อปในระดับราคาเริ่มต้นแค่ 30,000 กว่าบาท น่าใช้มากๆเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ CPU Intel Core Gen 13 RAM 16 GB การ์ดจอแยก 4050 นะครับ ในราคาเริ่มต้น 30,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง ถือว่าน่าใช้มากๆ วันนี้รีวิวรุ่นนี้ให้ดูครับ นี่คือชื่อเต็มของเขา Lenovo LOQ 15 IRH8 เริ่มต้นด้วยดีไซน์ครับ Lenovo LOQ 15 IRH8 นะครับ ให้ดูสีของเขานี่เป็นไง สีอย่างนี้เรียกว่า Storm Grey นะครับ เป็นสีเทาแบบผิวด้านนะครับ แล้วถ้าเราดูที่โลโก้ของ Lenovo LOQ นะครับ เราจะเห็นความเชื่อมโยงระหว่างซีรีส์รุ่นพี่ของเขานั่นก็คือ Legion นะครับ จะสังเกตว่าตัว O ของเขาเนี่ยจะคล้ายกันเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาจากรุ่นพี่ก็คือพอร์ตเชื่อมต่อครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลังนี้ ซึ่งจะช่วยให้เราใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น เวลาเราต้องเชื่อมต่อสายเคเบิลต่างๆนะครับ จะไม่เกะกะเลย ตัวบอดี้แข็งแรงทนทาน ผ่านการทดสอบระดับมาตรฐาน Military Standard 810S ใช้งานได้แข็งแรงทนทานอย่างแน่นอน พอร์ตเชื่อมต่ออย่างที่บอกครับว่าพอร์ตส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลัง ทีนี้เขาจะเหลือพอร์ตบางพอร์ตให้อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาตามความจำเป็นของการใช้งานเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างอย่างด้านซ้ายนะครับ จะมีพอร์ต USB Type C นะครับ พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ต USB 3.2 Gen 2 Bandwidth 10 gig แล้วก็เป็น Display Port ด้วยในตัว แถมยังเป็นพอร์ตที่จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ Support Power Delivery ให้กำลังไฟสูงถึง 140 วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ Combo Jack ครับ 3.5 มิลลิเมตรเสียบลำโพงหรือว่าเสียบไมโครโฟนได้ ด้านขวานะครับก็จะเป็นพอร์ต USB A อันนี้น่าจะเอาไว้ต่อเมาส์ เป็น USB A 3.2 Gen 1 Bandwidth 5 gig แล้วก็ Electronic Shutter สำหรับเปิดปิดกล้องเว็บแคมเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัว เรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีพอร์ตเรียงรายกันอยู่เต็มไปหมดเลย จะมีพอร์ต USB A ให้ 2 พอร์ต เป็น USB 3.2 Gen 2 Bandwidth 10 gig ทั้งคู่เลยนะครับ ต่อด้วยพอร์ต LAN นะครับ แล้วก็พอร์ต HDMI ซึ่ง support HDMI 2.1 ปิดท้ายด้วยพอร์ตเชื่อมต่อกับตัวอะแดปเตอร์จ่ายไฟ รูปทรงจะคล้ายๆ USB อย่าเสียบผิดนะ ด้านขวาส่วนนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ของเขานะครับ กับแผงระบายความร้อนรอบตัว โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ นี่ด้านหลังนี่มีสีฟ้าสวยนะครับ แล้วก็ช่องด้านข้างก็มีช่องระบายความร้อนด้วย ถือว่าเป็นแล็ปท็อปที่ออกแบบมาเรื่องของระบายความร้อนได้ดีมากๆ มาดูสเปคของหน้าจอกันครับ Lenovo LOQ Series นะครับ จะมีหน้าจอให้เลือก 2 ขนาดนะครับ นั่นก็คือ 15 นิ้วกับ 16 นิ้ว แต่จริงๆ ใกล้เคียงกันมาก เพราะว่าจอ 15 จะเป็น 15.6 นิ้ว ส่วนจอ 16 จะเป็น 16.0 ซึ่งใกล้เคียงมากๆเลย แล้วแต่คุณจะชอบเลยนะครับ แล้วก็ความละเอียดก็มีให้เลือกทั้ง 2K และ 1080 นะครับ อย่างตัวที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะครับ จะเป็น Lenovo LOQ 15 ซึ่งจะเป็นตัวหน้าจอ 15.6 นิ้วนะครับ เป็นจอ IPS Display ความละเอียดเนี่ย ตัวนี้จะเป็น 2K แล้วก็ Anti Glare ด้วยลดแสงสะท้อนนะครับ พอเป็นจอสเปคนี้เนี่ย จะทำให้เขาได้ refresh rate 165 Hz ซึ่งเราสามารถตั้งค่าเป็นแบบ dynamic ได้นะครับ ตอนที่เราไม่ได้เล่นเกมเนี่ย เราใช้หน้าจอแบบนิ่งๆนี่นะครับ เขาจะลดเฮิร์ตลงมาที่ 83 เฮิร์ตแล้วพอเราเล่นเกมก็จะ sprint ตัวเองขึ้นไปเป็น 165 เฮิร์ตเพื่อความ smooth เนียนตานะครับ เป็นจอเกมมิ่งก็จะต้องมีค่าสีนะครับ sRGB ถูกต้อง 100%เลย ความสว่างสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ 350 nit แล้วก็มีเว็บแคมความละเอียด 1080p ให้มาด้วย คีย์บอร์ดของรุ่นนี้นะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ จะมีระยะห่างระหว่างปุ่ม 1.5 มิลลิเมตร touchpad ขนาดใหญ่ควบคุมง่าย ติดมือดีมาก มีไฟ RGB เป็น RGB แบบ 4 โซน ช่วยสร้างสีสันในขณะที่เล่นเกมนะครับ แล้วก็มี Anti Ghost ด้วยนะครับ คุณสามารถกดปุ่มพร้อมๆกันสั่งงานได้หลายปุ่ม หรือว่าเล่นเกมก็สามารถกดรัวๆได้เลยนะครับ มาดูเรื่องของสเปคครับ Lenovo LOQ 15 IRH8 นะครับ ตัวนี้เลือกใช้ขุมพลังเป็น Intel Core Gen 13 World Best Gaming CPU ต้องตัวนี้เลยนะครับ โดยรุ่นที่รีวิวอยู่นี้นะครับ จะเป็น Intel Core i7 13620H เป็น CPU ที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมมาก ๆ เพราะว่า CPU ของ Intel เนี่ยเขาจะมีการแบ่ง core ของ CPU ออกเป็น 2 ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือ P Core กับ E Core ครับ P Core คือ Performance Core นะครับ ไม่ว่าเกมที่คุณเล่นนะครับ จะมีการประมวลผลทางด้านภาพสูงแค่ไหนก็ตามนะครับ P Core เนี่ยสามารถจัดการได้อย่างชาญฉลาดเลย แล้วก็ในระหว่างที่เราเล่นเกม เราไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียว เราแชทด้วยนะครับ เราทำสตรีมมิ่งด้วย เรา capture หน้าจอด้วย เราสื่อสารผ่านทาง Discord ด้วย สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นหน้าที่ของ E-Core หรือ Efficiency Core นะครับ ที่จะช่วยจัดการงานเล็กๆทำให้ทุกอย่างในการเล่นเกมของคุณเนี่ยผ่านไปได้อย่างราบรื่น CPU ตัวนี้เป็น CPU รุ่นใหม่นะครับ เพิ่งออกมาต้นปีนี้เองนะครับ ตัว Core i7 13620H ตัวนี้เขาจะมี 6P Core แล้วก็มี 4E Core นะครับทำให้ราคาของ CPU นั้นย่อมเยาลง สามารถจัดเข้ามาในรุ่นนี้แล้วราคาไม่สูงมาก ทำงานร่วมกันกับ RAM DDR5 บัส 5,200 ให้มาความจุ 16 กิกเหลือเฟือ ใช้งานได้ทุกงานเล่นเกมได้ทุกเกมอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีการ์ดจอแยกให้ด้วยนะ เป็น RTX 4050 นะครับ Storage ให้มา 512 กิก เป็น PCI Express 4x4 นะครับ ผมลอง test speed read write ดูนะครับ ได้ speed ในการอ่านประมาณ 2,900 แล้วก็ speed ในการเขียนอยู่ที่ประมาณ 2,300 เมกต่อวินาทีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย แบตเตอรี่ให้มานะครับ 60 วัตต์อาวนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ 7 ชั่วโมงนะครับ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จกำลังไฟ 170 วัตต์ ซึ่งสามารถทำ Rapid Charge ได้นะครับ ชาร์จ 30 นาทีได้แบตเตอรี่ถึง 70%เลยทีเดียว แล้วก็ Built-in Windows นะครับ Microsoft Windows 11 Home ให้มาด้วย ทดสอบประสิทธิภาพนะครับของ Lenovo LOQ 15 ตัวนี้เราไปลองเล่นเกมกันดูครับ เริ่มต้นด้วย Battlefield 5 ผมตั้งความละเอียดเป็น 2K เลยนะครับ แล้วก็เปิด setting ดังต่อไปนี้นะครับ เปิด DirectX 12 เปิด DLSS เปิด HDR แล้วก็กราฟิกนี้ตั้งเป็นระดับ High เลยนะครับ ในขณะที่เล่นอยู่นี้เราจะได้ frame rate อยู่ที่ประมาณ 48-54 frame per sec ซึ่งถือว่าไหลลื่นภาพสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ต่อด้วยเกมที่ 2 นั่นก็คือ Overwatch 2 นะครับ ความละเอียด 2K เช่นเคย Render Scale เราตั้งไว้อยู่ที่ 100% นะครับ แล้วก็เปิดกราฟิกระดับ Epic เลย
They've got us outnumbered. They stole the robot from us.
ช่วงที่เราเคลื่อนที่ไปตามส่วนต่างๆของฉากนะครับ เราจะได้ frame rate ประมาณ 80 เฟรมบวกๆขึ้นไป
Stop the robot.
We must recover. It takes two hands to clap. A shadow hangs over you.
จังหวะสู้กันเนี่ย โอ้โห ใส่ ulti กันนัวๆนะครับ เอฟเฟกต์ตะการตานี่ frame rate ก็จะได้ประมาณ 70 กว่า frame rate นะครับ ซึ่งถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว
Tranquility.
ลองไปเล่นเกมที่ยอดนิยมอย่าง PUBG กันบ้างนะครับ ความละเอียด 2K เหมือนเช่นเคยนะครับ Render Scale 100% เปิด DirectX 12 นะครับ แล้วก็ปรับกราฟิกเป็น High นะครับ ช่วงที่เราเคลื่อนที่ไปนะครับ เข้าบ้านเก็บของหรือว่าเจอศัตรูนะครับ ไล่ยิงกันเนี่ย จะได้ frame rate ประมาณ 70 กว่าๆนะครับ แต่ถ้าเรากระโดดขึ้นรถนะครับ ขับไปในฉากโล่งๆกว้างๆ เราจะได้ถึง 80 กว่าเฟรมเลยทีเดียว ในขณะที่คุณเล่นเกมนะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าระบบเสียงเนี่ยโอ้โหมีมิติโอบล้อมให้ตำแหน่งของทิศทางเสียงชัดเจนดีมากๆนะครับ นี่คือระบบเสียง Nahimic Audio นะครับ โดย Steel Series นะครับ ซึ่งจะช่วยให้สภาพแวดล้อมในเกมเนี่ยมีเสียงและมิติที่คมชัดมากๆ รวมไปถึงคุณสามารถสื่อสารกับเพื่อน หรือว่าทำสตรีมมิ่งได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะจัดลำดับความสำคัญนะครับ แยกส่วนของเสียงแต่ละเสียง รวมไปถึงเสียงสื่อสารของเราด้วย ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจนะครับ และชอบที่จะปรับ Mux Switch นะครับ นั่นคือการ bypass จาก CPU ให้ส่งข้อมูลไปยังการ์ดจอแยกโดยตรงเลยเนี่ย คุณสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ในเครื่องรุ่นนี้นะครับ เข้าไป Setting เปิด Mux Switch นะครับ แล้วคราวนี้กราฟิกของคุณก็จะดีขึ้น 5-10% เลยทีเดียว เล่นเกมไปสักพักนะครับ ลองเอามืออังๆดู โอ้โห ระบบระบายความร้อนของรุ่นนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ Lenovo LOQ นะครับจะมีท่อนำความร้อนทั้งหมด 4 ท่อทำงานคู่กันกับพัดลมขนาดใหญ่ 85 มิลลิเมตรเป็นพัดลมคู่ 2 ตัวเลย แล้วก็มีการขยายช่องลมเข้าและช่องระบายลมออกให้ใหญ่ขึ้นด้วยทำให้การระบายความร้อนของเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ พูดถึงการปรับแต่งเรื่องของพลังงานและการระบายความร้อนนะครับ ถ้าคุณใช้ Lenovo นะครับ คุณรู้ดีอยู่แล้วว่า คุณจะสามารถปรับแต่งค่าพลังงานของคุณ การใช้งานกราฟิก รวมไปถึงการ overclock และดู status ต่างๆ ของเครื่อง ผ่านทางซอฟต์แวร์ตัวเดียวนะครับ All in one เลยเป็นแดชบอร์ดที่ดีมากๆ นั่นก็คือ Lenovo Vantage ใช้งานกันมาหลายรุ่นหลายสมัยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีมากๆเลย เป็นไงครับ น้องๆ หนูๆ นะครับ ที่อยากได้เกมมิ่งแล็ปท็อปมาเป็นเครื่องแรกของชีวิต ผมว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเขาจัดสเปคมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ผลของการเล่นเกมก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ได้เวลาบอกราคาแล้วครับ Lenovo LOQ Series นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ 33,990 บาท แนะนำให้ไปดูตามร้านตัวแทนจำหน่าย ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ แต่ละร้านนะครับเขาก็จะจัดสเปคมา ซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะมากทำให้ราคาที่ไม่เท่ากันได้นะครับ CPU ก็มีตั้งแต่ Intel Core i5 Core i7 หน้าจอมี Full HD มี 2K RAM มี8 กิก มี 16 กิก ความจุก็มี 512 กิก ไปจนถึง2เทราไบต์นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละแบบก็จะราคาไม่เท่ากัน ไปดูที่หน้าร้านดีกว่านะครับ แต่ซื้อแล้วสบายใจ เพราะว่า Lenovo เนี่ยเขาบริการหลังการขายให้การประกันแบบ Premium Care 3 ปีนะครับ เล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ดี Creator ก็ยอดเยี่ยม ต้อง Lenovo LOQ Series ครับ